สวัสดีค่ะแมวเหมียวนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ และรถที่อยู่ด้านหลังของแมวเหมียวนะคะ เป็นรถรุ่น XLT ค่ะ ตัวนี้เป็น Next Gen XLT นะคะ ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะแต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูทีละจุดเลย เริ่มจากด้านบนนะคะ ตัวฝากระโปรงค่ะบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นแบบใหม่นะคะ ออกมาใหม่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ ก็คือทางโรงงานเนี่ยเขาจะตีลอนตรงนี้นะคะ มาให้ใหม่จะทำให้รถเนี่ยดูบึกบึนขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตรงนี้เป็นกระจังหน้ารุ่นเดียวกับ Raptor นะคะ Raptor V หก ใช้กระจังหน้าแบบนี้ เราก็ใช้กระจังหน้าแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวแต่งเพิ่มนะ แล้วก็มีเพิ่มไฟ สาม จุดด้านบนมาด้วยหล่อมากๆเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวไฟนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า ซี แคม นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยอัปเกรดใหม่นะคะ ก็คือจะเปลี่ยนเป็นไฟ Daylight แบบวิ่งแบบนี้นะคะ ลูกค้าชอบมากๆเลยนะคะ ตอนที่สตาร์ทรถให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นไฟสีขาว แต่พอเราเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยก็จะกระพริบเป็นแบบนี้นะคะ สีส้ม และในโคมนี้นะคะ ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในโคมเดียวเลยนะคะ ถัดลงมาค่ะด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ เราจะมีตัวขอบโครเมียมตรงนี้มาให้ด้วยนะคะทำให้รถเนี่ยดูแบบมีมิติมากขึ้นค่ะ และในรุ่น XLT นะคะ ก็จะมีด้านนี้เลยค่ะ นี่จะเป็นลากจูง แต่ว่าลากจูงจะให้มาแค่ฝั่งเดียวนะคะสำหรับรุ่น XLT เนาะถ้าอยากได้สองฝั่งนะคะ พี่ๆต้องซื้อเป็นตัวสปอร์ตเลยนะคะ เดี๋ยวคันนี้แต่งอะไรด้านข้างนะคะ แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูเลย เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ก็คือจะเป็นซุ้มล้อค่ะ ขนาด หก นิ้ว มีหมุดให้ด้วยนะคะ แบบนี้หล่อมากๆเลยค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เห็นใหญ่ๆแบบนี้ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ออฟเซ็ตถึงลบสี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้แม็กขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ อีกหนึ่งรอบนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ คือล้อเนี่ยใหญ่มากๆ และออฟเซ็ตลึกแบบนี้นะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดุดันมากๆเลยนะคะ และส่วนสูงของเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่ายกขึ้นถึง สาม นิ้วนะคะ สูงมากๆเลยนะคะ สูงใกล้สูงกว่าแมวเหมียวแล้วนะคะ เดี๋ยวด้านข้างนะคะ อ่าตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นแก้มข้างนะคะ ที่เราออกแบบมาใหม่นะคะ ตัวตัวรถเนี่ยจะอยู่เครื่องเนี่ย สองพัน ซีซี ให้มาเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนั่นเองค่ะ และสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ มาอีกแล้วค่ะ เจ้าแรดขาวนะคะ ดุมากๆ หล่อดุดันมากๆเลยนะคะ เจ้าเจ้าแรดขาวเป็นแบบนี้เลยลูกค้าชอบมาก ติดแล้วนะคะ คือ ดุจริงๆเลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะบอกเลยว่ากระจกมองข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะ สวยมากๆเลยค่ะ ในส่วนของบันไดข้างนะคะ เราติดตั้งให้ใหม่นะคะ เป็นบันไดข้างของ Hamer ค่ะ ก็คือจะมีโลโก้ Hamer อยู่ด้านนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวมีรถมานะคะ ให้รถไปก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันต่อนะคะ ในด้านของเบ้ามือเปิดนะคะ เบ้ารองมือจับคิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ และด้านบนค่ะ ก็เป็นที่วางของของ Hamer นะคะ ก็คือจะมีไฟ แอล อี ดี ให้รอบคันเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เวลาเปิดตอนกลางคืนนะคะ สายแคมปิ้ง สายเดินป่านะคะ ชอบมากๆ เพราะว่าไฟเนี่ยส่องสว่างมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลัง เห็นไหมคะ ตัวนี้คือโช้ค โช้คใช่ไหมคะ อ่า ตัวนี้นะคะจะเป็นโช้คนะคะ ก็คือตัว Next Gen เราอะค่ะ เราจะออกแบบมาใหม่ก็คือย้ายโช้คออกมาไว้นอกชัสซีนะคะทำให้รถเนี่ยฐานเนี่ยกว้างขึ้นกว่าเดิม พอฐานกว้างขึ้นนะคะ จะทำให้รถเนี่ยบรรทุกของได้เยอะขึ้น แล้วก็เอ่อบรรทุกสัมภาระหนักๆนี่ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้าง ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่ขึ้นนะคะ ขึ้นจากด้านข้าง เวลาขึ้นรถจากด้านข้างนะคะ ไม่ต้องเหยียบล้ออีกต่อไปแล้วนะคะ เราจะมีที่วางที่ขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านไฟท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟท้าย oversize เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ก็คือให้ไฟท้ายมาเนี่ยใหญ่มากๆค่ะ ในส่วนของฝาครอบท้ายนะคะ จะเป็นสีดำด้าน ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ ก็คือครอบไปแบบนี้เลย แต่ว่าลูกค้าบางคนนะคะ อยากให้ตรงนี้เป็นสี สามารถทำสีได้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นสติกเกอร์ติดหรือว่ายังไงเดี๋ยวว่ากัน แต่ตรงนี้สามารถทำสีได้ค่ะ รุ่น XLT นะคะ จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ ก็จะอยู่ใต้โลโก้แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าฝาครอบท้ายเนี่ยเราเว้นตัวโลโก้ไว้นะ แล้วก็จะใส่ตัวเอ่อกันกล้องมองหลังนะคะ อ่า แล้วก็กันชนท้ายนะคะ ไม่ว่ารถจะมาเป็นสีอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะ จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ ถ้าเป็นรุ่น XLT นะคะ ตัวนี้รถสีขาวเขาก็จะทำตัวนี้มาให้สีขาวนะคะ มีตัวกันลื่นให้ด้วยนะคะ จากตรงกันชนท้ายนะคะ หล่อมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวพามาดูตรงนี้นิดนึงดีกว่า ด้านท้ายของตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าจะถูกยื่นออกมานิดนึง อารมณ์เหมือนสปอยเลอร์นะคะ ก็คือโรงงานเนี่ยออกมาออกแบบมาให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองค่ะ และที่ลูกค้าเห็นนะคะ ด้านขอบกระบะตรงนี้ที่เป็นสีดำๆนะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่จะเอาไว้ไปบรรทุกของนะคะ หรือว่าติดตั้ง roll bar ไม่ต้องเจาะตัว body รถอีกต่อไปแล้วนะคะ ก็คือจะแกะเจ้าตัวนี้ออกมานะคะ ก็สามารถบรรทุกของหรือว่าติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าหล่อครบครันนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูด้านในบ้างนะคะว่าด้านในเนี่ยจะสวยแค่ไหน กุญแจนะคะจะเป็นกุญแจระบบ keyless เนาะ ก็คือไม่ต้อง central lock นะคะ เอามือเปิดไปปุ๊บก็เปิดได้เลยนะคะ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูด้านข้างก่อนนะคะ ตัวด้านข้างเนี่ยตัวนี้จะเป็นหนังเนาะเดินด้ายสีเทา แล้วก็มีลายรังผึ้งแบบนี้นะคะ มือเปิดประตูอยู่ด้านนี้นะ ด้านใน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ กับกระจกตัวคนขับนะคะ ก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ด้านในค่ะ ตัวนี้นะคะก็เอ่อจะเป็นช่องแอร์นะคะ แล้วก็เป็นระบบไฟอยู่ด้านล่างก่อนนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ ก็ด้านซ้ายจะ control เกี่ยวกับเอ่อล็อกความเร็วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็รับสายเปลี่ยนเพลงอะไรอย่างงี้ก็ control จากพวงมาลัยได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม Push Start นั่นเองค่ะ ปุ่มนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดานะคะ ก็จะมี Push Start ให้นะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วค่ะ ในส่วนของตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นจอขนาด สิบ นิ้วนั่นเอง เรียกได้ว่าใหญ่มากๆเลยเหมือน iPad หนึ่งเครื่องเลยค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น wireless charger นะคะ ถ้าโทรศัพท์พี่ๆนะคะ สามารถเป็น wireless charger นะคะ เอาวางตรงนี้ปุ๊บ ก็จะเป็นชาร์จไฟไปได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวดูคอนโซลตรงกลางบ้างนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะพูดถึงฟังก์ชันในส่วนของกระจกให้ฟังนะคะ ก็คือว่าเวลาเรารถเราจอดอยู่ตากแดดใช่ไหมคะ แล้วอยากจะเปิดระบายอากาศรถนะคะ เราจะกดตัวนี้นะคะ มือเปิดตรงนี้ กด central lock หนึ่งที เราจะกด central lock หนึ่งทีปุ๊บ แล้วก็กดค้างนะคะ กระจกก็จะเลื่อนลงมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้ากรณีที่เราอยากปิดกระจกนะคะ ให้กดปุ่มล็อกค้างหนึ่งทีปุ๊บ แล้วก็กดค้างอีกหนึ่งทีปุ๊บ เดี๋ยวกระจกก็จะดันขึ้นมาอัตโนมัตินะคะ แบบนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับเวลาจอดรถกลางแจ้งนะคะ ก็จะทำให้ตัวเนี้ยระบายอากาศภายในรถได้ดีมากขึ้นเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาชมสเปครถแล้วก็ความสามารถของเจ้าคันนี้กันคร่าวๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ ชอบนะคะ ก็ทักหาแม่เหมียวได้เลยนะคะ ว่าอยากแต่งรถแบบนี้อยากได้แบบนี้นะคะ ย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ คันนี้ XLT Gear Auto ค่ะ ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองค่ะ ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ XLT Auto นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่รับชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย